สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองแน่นอนที่สุดมาเจอกับผมก็เจอรถเข้าใหม่นะฮะคันเก่าไปคันใหม่มาเลยนะครับใครที่พลาดคันเก่านะสีน้ำตาลโหบอกเลยว่ามาไวไปไวมากนะครับจัดคันใหม่มาอีกคันนะคันนี้เป็นตัว All New Fortuner สองจุดแปด V Sigma โฟร์ Auto นะครับขับสี่ปี สองพันสิบหกจดทะเบียนใช้งานปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโลแล้วก็คันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับบอกได้เลยว่านะฮะคุณลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่นะครับอย่ารอช้านะฮะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะคันนี้สวยมากนะฮะรถยังไม่ได้เก็บงานนะครับนะสนใจไงก็ลองติดต่อมานะครับเลขไมล์ห้าหมื่นนะครับก็ตัวเครื่องดีเซล สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับก่อนที่เราจะไปชมนะครับก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะในส่วนตัวค่าตัวนะครับก็อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยตามมาครับผมอ่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Toyota All New Fortuner นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับตัวนี้จะเป็นจะเป็นตัวรถนะครับปี สองพันสิบหก นะครับจด สิบแปด นะได้เป็นสีขาวสวยๆสีขาวมุกนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะฮะเราถ่ายคลิปไปนะ <laughs> น้องก็ถ่ายรูปไปนะฮะนะครับนะทำงานเป็นทีมนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะว่าเป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะฮะลูกค้าซื้อสดไปนะครับไปส่งที่ลำปางเลยนะครับอันนี้ก็จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะฮะ All New นะครับ สองจุดแปด นะครับเป็นสีขาวนะเลขไมล์ห้าหมื่นกว่าโลนะครับนะสภาพตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับได้เป็นตัวโฉมแรกนะฮะแต่ก็นะฮะลากจดนะครับปี สิบแปด นะครับตัวรถนะครับได้เป็นสีขาวมุกนะครับไฟหน้านะครับ bi-beam projector แอล อี ดี แบบนี้เลยอ่านะครับสวยๆนะครับมี Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวรถนะครับนะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอ่านี่นะครับนะแล้วก็ล้อยางนะครับสเปคเดิมโรงงานหมดเลยนะฮะสีเสริมไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับอ่านะฮะคันนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับนะดอกยางเนี่ยเดี๋ยวนะครับเปลี่ยนให้นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับผมล้อแม็กนะฮะจะได้เป็นล้อแม็กขอบตัวนี้ล้อแม็กขอบ สิบแปดดิสเบรกนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ แอล อี ดี มาให้นะฮะ ดิสเบรกคันนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ อ่า นี่เลยตัวรถสวยๆนะครับ สวยๆเลย นะครับเบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับ นะตะคงตะเข็บเบสอาร์ตต่างๆนะครับ ชัดเจนนะฮะ ชัดเจนเลย นี่นะครับ นะ แล้วก็ตัว นะประตูประตูต่างๆนะครับ ได้เดิมนะครับ ตะคงตะเข็บนะแอร์แบ็ก นะครับ รอบคันแล้วก็น็อตไม่มีขยับนะฮะ ตะเข็บชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผม เข้ามาดูมา ทดลองขับกันก่อนได้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็เบาะนะครับ ก็จะได้เป็นเบาะสีนะครับ สีเบจสีอิฐแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ นะ แอร์ manual นะครับ เกียร์นะครับ ก็จะได้เป็น อ่า ตัวนี้จะเป็นเกียร์ four นะครับ จอนะครับ นี่มีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะครับ ภายในภายในนะฮะ สวยๆเลย สวยๆเลยนะครับ นะตะเข็บด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งรถไปเก็บงานก่อนนะฮะ เก็บงานก่อน นะ ตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ เบาะก็ถือว่าสวยนะ นะ ถือว่าสวยนะครับผม ภายนงภายในนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ นี่นะฮะ แคสทรงแคสซีนะฮะ นี่เลย ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับ นะ โลโก้ Sigma โฟร์ ติดอยู่ครบนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ นี่นะฮะ ด้านท้าย ตะเข็บด้านข้างตัวน็อตนะครับ ด้านท้ายนะฮะ เดิมๆนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะฮะ ก็เป็นประตูไฟฟ้าด้วย นะ ใครที่หาอยู่ก็ลองนะฮะ ติดต่อสอบถามกันก่อนได้ เข้ามาดูรถนะฮะ มาทดลองขับกันก่อนนะครับ นะฮะ ดูนะครับผม นี่นะครับ นะ ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าเลขไมล์นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่เลย push start ด้วย นะฮะ ดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ นะ ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ นี่นะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ นะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะ คางลงคางหน้าต่างๆ นะ แผ่นเพจนะครับ สวยๆนะครับ มาร์กโรงงานอยู่ครบแผ่นฉนวนกันความร้อนต่างๆ เดิมๆนะครับผมนะ ก็อยากฝากสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ก็ลองติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถได้ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะครับ มีนบุรีกรุงเทพเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ